ยังมีผู้เข้าแข่งขันวัยรุ่นอีกมากมาย ที่เดินทางเข้ามาตามหาความฝัน ไปเอาใจช่วยเชียร์พวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนาวุฒิปีเปรมครับชื่อเล่นชื่อท็อปครับอายุ20ปีมาจากกรุงเทพมหานครครับ
ร้องเพลงอะไรครับวันนี้
คาถามหานิยมครับ
ไปฟังครับคาถามหานิยมเชิญครับ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้ มาลง เสน่ห์
เหมือนจิโกร้องเพลงนะผมชอบนะมันก็มีความน่าฟังอยู่เยอะเลยนะลูกมันมีหลายลูกมากที่ท็อปร้องแล้วเฮ้ยน่าฟังอ่ะมันมีความเฮ้ยอยู่ในความรู้สึกของลูกโน้ตอ่ะ
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพร ทั้งที่อยู่โรงงาน
มันมีเสน่ห์อยู่ในตัวลูกบุคลิกแบบนี้แต่ร้องเพลงลูกทุ่งได้แบบเข้าถึงมันเป็นเสน่ห์
ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
ชอบลูกคอลูกเอื้อน ที่มันไหลหลุดออกมาโอ้มันเพราะเลยแต่เหมือนท็อปจะมีปัญหาเรื่องจังหวะนะลูกอย่างอื่นถือว่าดีเลยครับผม พร้อมกันค่ะ
ร้องกันครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
วัยรุ่นคนต่อไปฮะโค้ชหลิว
คนนี้นะคะเขามีความฝันที่อยากจะเป็นคุณครูสอนภาษาไทยที่มีเสียงเพราะที่สุดค่ะ ไปฟังเรื่องราวของน้องลูกน้ำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอนันตดาคุรวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกน้ำ อายุ 18 ปี มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตอนนี้ก็เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะและ
ก็เตรียมที่จะไปสอบเข้า
มหาลัยค่ะ
คณะที่อยากไปสอบคือคณะอะไรครับ
ครุศาสตร์ค่ะ
อืม
เอก
เอกภาษาไทยค่ะ
โอ้ทำไมถึงอยากเรียนเอกภาษาไทยลูก
ส่วนหนึ่งก็เป็นความฝันของคุณแม่ด้วยค่ะ อยากให้เป็นครูภาษาไทยค่ะ แล้วก็เป็นความฝันของหนูด้วยค่ะ
เคยมาที่นี่หรือยังลูกหรือว่าครั้งแรก
เคยมาแล้วค่ะ
มาถึงรอบนี้ไหมลูก
มาถึงรอบนี้ค่ะ
เราได้ผ่านไปรอบต่อไป
ไม่ได้ไปต่อค่ะ
อ๋อ
มีกรรมการแนะนำอะไรหนูบ้างไหมลูก
นั่นเอง
เรื่องของ power ในการร้องเพลงค่ะพลังให้ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ
อ่ะวันนี้พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
นิดหน่อยแหละธรรมดาทุกคนตื่นเต้น่
เนาะใช
นะเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันพร้อมเพลงอะไรครับลูก
ทวงรักฝากลมค่ะ
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนา ของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยำสนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คง
ลูกน้ำนี่มีครบนะลูก <coughs> ต้นทุนดีมากเลย เสียงก็เพราะแล้วก็ลูกเอื้อนอะไรก็ทำเป็นแล้วที่สำคัญคือภาพได้มากเลย
มันมีครบเลยนะลูกถ้าฟังจากเพลงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่น่าพอใจเกือบทุกด้านเลย ทุกอย่างมันอยู่ในโหมดของนักร้องมืออาชีพแล้วล่ะนอกจากพลังดีแล้วเนี่ยใจก็ต้องเปิดด้วยนะตอนนี้มันยังอยู่ใน ทรงประกวด
หนูมีคำว่าใช่อยู่ในตัวอยู่แล้ว power เท่านั้นแหละที่พวกเราอยากได้ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
แม้แต่ละคนจะพกความฝันที่ต่างกันมา แต่หัวใจที่ร้องออกมาคือเสียงเดียวกัน คือความรักในเสียงเพลง หวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะทำให้ทั้งสองคนเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ มาถึงสาวสวยสุดขยันที่อยากมาร้องเพลงบนเวทีนี้สักครั้ง ไปให้กำลังใจเธอกันเลยครับ
วัยรุ่นคนต่อไปครับโค้ช
วัยรุ่นคนนี้สวยมากเสียงดีมาก
สวยเหมือนโค้ชเลยไหมฮะ
โอ้ยอันนี้ต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าเหมือนหรือเปล่า
อ๋อจ้า
แต่ว่าเขาขยันแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะไปฟังเรื่องราวของน้องพีพีกันค่ะ
ดี เชิญครับ สวัสดีจ้ะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวนภศรศรีบุญเรือง ชื่อเล่นน้องพีพี อายุ 24 ปี มาจากจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพีพี
ตอนนี้ปัจจุบันหนูอยู่ที่ปัตตานีค่ะ คือหนูเพิ่งย้ายไป
อ๋อ
2 ปีที่แล้ว
อ่
ครับผมเห็นบอก
ค่ะ
า
มีร้านอาหารเหรอคุณแม่มีร้านอาหาร
ใช่ค่ะ คุณแม่เปิดร้านอาหารอีสานค่ะ
อ๋อแล้ว
เออ
ใช่
หนูทำอะไรบ้างเห็นบอกขยันโค้ชบอกขยันมากเลยทำหลายอย่างเลย
ขยันมาก
ใช่ค่ะ หนูทำหลายอย่างค่ะเพราะว่า
อย่างเช่น
เป็น VJ ไลฟ์สดค่ะ
ตอนนี้ มีเป็น
อืม
แล้วก็
VJ ไลฟ์สด
ขายออนไลน์
มีขายเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีขายพวกอาหารผ่านไลน์แมนค่ะ
โอ้โ
พวกกุ้ง
อ๋อ
ห
ดอง พวกข้าวราดข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีเวลาฝึกร้องเพลงเหรอครับ
แล้ว มีค่ะร้องเพลงผ่านแอปไลฟ์สดค่ะ
เจอโค้ชไหมเจอโค้ชไหมลูก
โห
เจอโค้ชหลิวไหมลูก
ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะน่าจะไม่ค่อยคุ้นก็คือหนูอะไม่ค่อยได้ไปดูใครส่วนมากหนูนั่งไลฟ์ <laughs> ใช่
อ๋อ เพราะเราไลฟ์อยู่นะ
ใช่อยู่ไง
ใช่ค่ะ
ต้องมา PK กันบ้าง
เออนะ
เดี๋ยวหนูจะแวะไปค่ะ
ได
ได้ได้
้
จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงนะคะคือความเดิมอะตอนเด็กๆอะตั้งแต่ป.2 นะคะคือคุณครูส่งหนูไปประกวดกิจกรรมของโรงเรียนนะคะก็จับไมค์มาตั้งแต่ป.2 แล้วจนถึงม.3 เลยเห็นคนนั้นคนนี้ร้องเพลงแล้วแบบเรารู้แบบความว่าคุณตาเราเป็นหมอลำซิ่งด้วยค่ะแบบหมอลำกลอนอะไรประมาณนี้เราได้ฟังเพลงจากท่านตั้งแต่เด็กมันเหมือนเป็นอะไรปลูกฝังเราเข้ามาในลึกๆของเราว่าเราเนี่ยชอบร้องเพลงนะเราอยากเป็นนักร้องนะประมาณนี้ค่ะไม่เคยไปประกวดที่ไหนเลยไม่เคยไปรายการไหนเลยไม่เคยไปประกวดแบบเวทีใหญ่ๆเพราะว่าติดที่เรื่องความมั่นใจค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไร การที่หนูมารายการไมค์ทองคำนะคะคือเป็นการประกวดครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะก็คือเป็นรายการแรกที่ตัวเองกล้าที่จะแบบออกจาก safe zone ตัวเองออกมาได้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าห่าง แต่อายหูบ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัง แต่แห้งอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหลี บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าหังน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือเพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา
ย่านเจ็บอีกหนย่านโดนอีกครั้งมีคนเคยเข้ามาบ้างเคียงข้างบ่นานก็ ลา หัวใจดวงนี้ถ้าเจ็บอีกทีก็คงไร้ค่า ฝากอายทบทวนหน่อยนะ อย่ามาเพื่อจะปล่อยมือ
น้องพีพีเนี่ยเขาน่าไปเป็นศิลปินเลยนะเพราะว่ามีหลายคนนะลูกที่มาเวทีประกวดแต่ว่าเขาไม่เหมาะกับการประกวดซึ่งพีพีก็เหมือนกันเพราะการประกวดมันบางทีมันต้องแข่งกับกฎเกณฑ์แต่คนที่จะเป็นศิลปินไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อิสระหนูก็จะมีความเป็นอินดี้มีความอิสระหรอกมันก็แบบมีสไตล์แล้วก็ข้ามช็อตไปเป็นศิลปินได้เลยแล้วจริงว่ามันมีครบหมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าจะประกวดกับเขามันเหมือนจะมีรายละเอียดของแต่ละข้ออยู่ซึ่งบางทีอาจจะเป็นรองคนที่เขาเป็นสายประกวดจริงๆอะไรเงี้ยลองหาทางนะลูกนะเพราะว่าหนูเหมาะที่จะเป็นศิลปินมากๆ
ขอบคุณค่ะ
น้องพี่ๆนี่อยู่ อำเภอใดครับอยู่คนเป็นคนอำนาจ
หนูอยู่อำเภอปทุมราชค่ะ
รู้จักเบิ้ลปทุมราชอยู่บ่
รู้จักค่ะ
บ้านใกล้
ใกล้ๆกันนะคะหนูอยู่บ้านอันคำไหลค่ะ
ใกล้ นิสัยเป็นอย่างไรเบิ้ลปทุมราช
อ๋อหนูเห็นเล่าตั้งแต่อันเราเรียนเทคนิคไหมคะ <laughs> ก็คือผู้บ่าวไทบ้านค่ะ
อื ม ขี้ดื้อมาแต่ใด
ก็คือ แม่นค่ะก็เห็น รุ่นเอื้อยเขาเว้าให้ฟังสิค่ะแต่หนูอ่ะบ่ได้รู้จักพี่เบิ้ลเป็นการส่วนตัวก็คือแบบสาวๆไอ้เบิ้ลแล้วเว้าให้ฟัง
เอ๊ะ
พูดเล่นนะลูกนะ ก็ครูเห็นตรงกันกับ แม่สุนะลูกว่าพีพีนี่ ถ้าสมมติว่า ต้องหาคนไปเป็นนักร้องมืออาชีพนี่เหมือนไม่ต้องทดสอบอะไรแล้ว
<laughs> ค่ะ
มันลงตัวหมดเลยตั้งแต่รูปร่างหน้าตาเสียงแล้วก็วิธีการร้อง มันเข้าสู่โหมดยอดนิยม สายแบบที่ร้องแล้วมันได้ feel รสชาติมันดี อาจจะไม่ลงตัวกับสายยอดเยี่ยม แต่เหมาะสมกับสายยอดนิยม มันได้ feel นั้นนะลูกนะลองดูครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เห็นด้วยนะ บางอย่างไม่ต้องเนี้ยบ ก็ดังได้การร้องเพลงบางทีไม่สมบูรณ์ก็ดังได้ บางอย่างมันมีตำหนิมันก็มีราคาได้กางเกงยีนที่มีตำหนิ ยังมีราคาเสื้อยืดเก่าแต่มันมีตำหนิหน่อย มันยังมีราคาเลยมันเด่นได้ มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสว่าวันไหนที่เราจะเด่น วันไหนที่แสงมันจะส่องมาหาเราวันไหนที่คนจะมองเห็นเราเท่านั้นเอง ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
สามผ่าน
ผ่าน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 
เดี๋ยวต้องไปกลับไปฝึกซ้อมอีก
ทำดีที่สุดแล้ว ไม่เป็นไร
กลับไปทำการบ้าน
คราวหน้าก็ดีกว่าเดิมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะโอเค สู้ๆ
ทั้งสวยเก่งและขยัน เชื่อว่าในอนาคตจะต้องเป็นศิลปินที่โด่งดังได้อย่างแน่นอนครับ